พาคุณผู้ชมไปต่อกันที่พัทยากันบ้างนะคะ ตอนนี้ผู้ประกอบการมือระวิงเลยค่ะ เพราะว่าต่างคนเนี่ยต่างเร่งขอมาตรการ SHA Plus นะคะ ที่ผ่านมาในช่วงสุดสัปดาห์ พัทยากลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลายพื้นที่ในเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีเริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้งนะคะ โดยเฉพาะบริเวณริมชายหาดตั้งแต่พัทยาเหนือยาวจรดมาพัทยาใต้ ซึ่งในทุกสุดสัปดาห์ก็จะมีการจัดกิจกรรมกระตุ้นการท่องเที่ยวทุกวันหยุดสุดสัปดาห์ค่ะ แล้วก็มีมาตรการล่าสุดนะคะที่จังหวัดชลบุรี ประกาศออกมาให้ร้านอาหารสามารถจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ ส่งผลให้ผู้ประกอบการร้านอาหารเริ่มนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยว ซึ่งก็จะแบ่งเป็นช่วง สอง เวลานะคะ ก็จะมีตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงไปจนถึงบ่ายสองและ ห้า โมงถึง ห้า ทุ่ม แต่ประกาศมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด ร้านที่ได้อนุญาตให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้าน จะต้องผ่านการตรวจประเมิน มาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัยในระดับ SHA Plus ทำให้ผู้ประกอบการส่วนใหญ่เป็นบาร์เบียร์ถึงร้อยละเจ็ดสิบ แล้วก็ร้านอาหารร้อยละสามสิบ ต้องมีการเร่งดำเนินการขอใบอนุญาตค่ะ เพราะว่ามาดูระยะเวลาในการดำเนินการเนี่ยขั้นตอนใช้เวลามากถึง สิบ วัน เพื่อให้กับช่วงเพื่อที่จะได้ทันในช่วงปีใหม่ที่จะถึงนี้นะคะ